แนวทางและวัตถุประสงค์ของกลุ่ม หนึ่ง ฝึกสมาธิเพื่อล้างพลังงานตกค้างในร่างกาย โดยการใช้ออกซิเจนเข้าไปเคลียร์ โดยการเดินปราณ แปดสี่แปด เพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สอง นำพาทุกท่านทำสมาธิหลอมรวม กับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ ภายในของตัวเราเอง และ Higher self Heal ตัวตนชั้นสูง เรียกได้ว่า เป็นตัวตนของเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด The best of me สาม ใช้พลังงานแสงที่เกิดจากในสมาธิ ในการล้างพลังงานตกค้าง และฟื้นฟูเซลล์ และ ดี เอ็น เอ ของเรา สี่ การเขียนบันทึกแห่งฟ้า หรือการเปลี่ยนบทชีวิตของเราใหม่ โดยการฝึกสมาธิเข้าหาตัวตน และอยู่ในร่องพลังงานเดิม จำนวน สามสิบ วันขึ้นไป ห้า เรียนรู้ว่าเรามีภารกิจใดทำบนโลก เพื่อผู้อื่น ทำภารกิจเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่สามารถส่งต่อได้ ผู้คนได้ง่าย โดยที่ทำได้ตลอด และทำสอดคล้องกับงานประจำที่ทำบนโลกนี้ หก ฝึกการใช้พลังงานรักษาตัวเอง เจ็ด แม้เราจะฝึกฝนได้มาก มีพลังจิตเพิ่มขึ้น ให้เรากลับมาโฟกัส ในชีวิตปัจจุบันของเรา ทำให้ตัวเรามีความสุขในทุกๆวันควบคู่กันไป คุรุอ้อนฝากไว้